แล้วคนคอมเมนต์เยอะมากว่า เอ๊ะ อันนี้สำเนียงอะไร แล้วก็คนก็จะมาตอบว่า อันนี้คืออีสานเลยนะ
ภาษาใต้เหรอเออ
อันนี้คืออีสานอะไร คือเขาก็ถกเถียงกัน ซึ่งก็เป็นสำเนียงของมอสที่จังหวัดเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วเป็นเลยด่านซ้ายอีกคือ
เลยเดินไปอีก
แคบเข้าไปอีก
เอาเป็นว่าสนุกไม่ง่วงแบบน่ากลัวตื่นเต้น แล้วก็ลุ้น แน่นอนก็ไปดูได้วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับ แล้วก็มีงานกาล่าด้วย ก็พี่ๆทุกคนน่าจะไปดูพร้อมกัน
มันมีความสยองขนาดไหนมอส
ไม่บอก ไม่บอก ไม่บอก
คืออาจจะ
แย้งก็ไม่ได้
มันคือจุดไคลแม็กซ์ไง เราจะห้ามบอกจุดไคลแม็กซ์ไม่ได้ ไม่งั้นเรามันไม่ว้าว เราเอาเป็นว่า ขนลุกเลยล่ะแล้วกันขนลุกขนลุกแบบว่า
อุ้ย
เห็นไหมล่ะ
แบงค์คนลุกเลย
จริง
อยากให้ดูอยากให้ดูครับ แต่ว่าเอาเป็นว่า ดีครบรสจบ
ผมขอแค่อย่างเดียวอย่าดูวันพุธ ให้ดูวันอื่นเพราะราคามันเยอะไงเราจะได้กำไร
มันลดราคา
คือดูวันพุธโอ้โหมันเนาะ ดูราคาเต็มใช่เพราะ
ดูกันเต็มดีกว่า
เดี๋ยวโดจะชินเองลูกเดี๋ยวโดจะชินเองเดี๋ยวเราจะชินเองเดี๋ยวเราอยู่ไป
ว่า ไม่เพราะว่าคือด้วยความที่เรื่องตาโขนนะเขาถ่ายที่สถานที่จริงทั้งหมด ทุกอย่างมันก็จะมีความแบบ real มากๆเพราะงั้นใครที่แบบเข้าไปดูหนังเรื่องนี้เหมือนได้ไปเที่ยวจังหวัดเลยที่ด่านซ้ายอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีผีตาโขนด้วย เพราะงั้นก็ฝากด้วยนะครับกับ
มอสฝากเป็นภาษาเลยมอสต้องฝากเป็นภาษาเลย
Identity Zero
จะลองพูดดูนะครับ
นี่ไงเขาฟังเขาพูดดิ
เอามา
ฟักตาโคเนี่ยนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ทุกคนตั้งใจแน่นอนครับ ไปเบิงบอเสียใจแน่นอน เพราะว่ามันมีความตะยาน มีความสยอง มีความลี้ลับ แล้วก็น่าค้นหาครับ อยากให้ทุกคนไปเห็นไปเบิงไป ว้าวนำกันด้วยครับ ดูโรงภาพยนตร์วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ครับ
อ่า
ฝากให้โดกับดอนฝากบ้างว่า
ฝากด้วยคู่นี้ฝากด้วย
เราไม่สามารถบอกได้ว่าซีรีส์เราเป็นยังไงแต่เราฝากได้ว่าจะได้ดูเมื่อไหร่
ได้ ฝากติดตามผลงานของเราไง
ก็
โดเอาให้จึ้งนะ
ฮะ
คาดหวังแล้วนะ
พวกเขาจึงและยาวด้วย ก็ฝาก โปรเจกต์ของพวกเราในปีหน้า 2026 ด้วยนะครับผมก็เป็น original ของ iQIYI นะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ เราสองคนก็มือใหม่เนาะก็จะทำให้เต็มที่ครับผม
ตอนละค่ะ
เอาพูดซะหน่อย
ฝากน้องใหม่ฝากดูแลฝากดูแล
เราพูดได้แล้วหรือยัง พูดได้
ไม่พูด
ด้วยฮะ ฝากดูแลน้องใหม่ด้วย
ห้ามแซวเขิน
ยังเขินอยู่
เดี๋ยวดูนะผ่านไป1 เดือนนะ พูดแจ๋วเลย เดี๋ยวผมฝึก
คนอื่นเงียบหมด
เดี๋ยวจะมี before after เดี๋ยวจะมี before after ครับ
เดี๋ยว แบงค์ train นะเดี๋ยวแบงค์ train มาครั้งหน้าพูดปลอ
อยากให้แบงค์เทเลยของ
เดี๋ยวเป็นแบบนี้เหรอ
อ่ะก่อน
ฝากครับผม
เอาว่าไป
ครับตามจริงวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมที่เราเปิดตัวในนามศิลปินของ iQIYI ครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเช่นกัน แต่ที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยให้กำลังใจดีมากๆรวมถึงแฟนคลับ แล้วก็เพื่อนๆที่เพิ่งเจอกันวันนี้ เป็นกำลังใจที่ดีกับผมมากๆครับ ก็ฝากติดตามผมกับ
มีอะไรจะบอกโดไหม
ฮะ
ให้บอกโดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ก็ ต่างคนต่างฝากกันเลยครับ
อ่า
ฝากตัวอ่ะฝากตัวด้วยฝากด้วยคน
ฝาก ฝากครับฝาก
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณขอบคุณพี่สื่อหน่อย ถ่ายรูปร่วมกันขอบคุณกัน
ขอถ่ายรูปร่วมกันหน่อยนะครับ
ไม่ได้